วัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้นะคะมาเจอพี่โบกับพี่ด้าในช่วงการละเล่นนะคะ วันนี้เราจะแนะนำการเล่น
ทอยลูกแก้วค่ะ
ค่ะแล้วจะค่ะแล้วจะอธิบายการเล่นให้ฟังนะคะ หนึ่งนะคะ
วิธีหนึ่งคือ
ขีดเส้นให้ตรงนะคะ แล้วก็ให้คนเล่นเนี่ยไปยืนที่จุดเริ่มต้น
ใช่ค่ะ วิธีที่สองนะคะ
ก็โยนลูกแก้วให้ใกล้เส้นที่สุดค่ะ
แล้ววิธีที่สามล่ะคะ
ก็ลูกแก้วใครใกล้เส้นที่สุดเนี่ยก็จะได้ลูกแก้วไป
หมายถึงแบบได้ไปเลยหรือว่าให้คืนคะ
ก็คนที่ได้ใกล้ที่สุดนะคะ สมมติอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ อยู่ใต้เส้น
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดใกล้เส้นที่สุดเนี่ยก็เก็บลูกแก้วไปได้เลยไม่ต้องคืนเพื่อนค่ะ
วิธีที่สี่มีอีกไหมคะ
ก็จะมีการดูค่ะว่าของใครเนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือจะสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกด้านบนหรือด้านล่าง ถ้าเลือกด้านล่างก็คือจะได้ของด้านล่างหมดเลย
ผมจะนำเสนอเรื่องประโยชน์ประโยชน์จากการเล่นลูกแก้วหนึ่งเพลิดเพลินสองฝึกสมาธิสามสนุกสนานสี่ไหวพริบสวัสดีครับ บ๊ายบาย.